มาให้อาหาร
หมู
หมูป่า กำลังให้หญ้า
อุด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 
หมูป่าหมูกี้ เขาเรียกหมูป่าเนาะ
หมูป่าหมูกี้
<laughs> อย่าไปดึงมันหนู ให้มันกินดีๆ <laughs> เนี่ยอีกใบหนึ่ง อีกต้นหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาอันนี้ให้มัน
สนุกใหญ่ ให้อาหารหมูป่า
อยู่พี่ โอ้โออยู่อุดอุดเอ๊ ชิง โอ้ยอุดอุด มังเอียง
เอาไอ้ตัวนู้นด้วย
เดี๋ยวให้น้องก่อนน้องมาแล้ว มังเอียงแล้วเราวิ่งวิ่ง มา อันนี้น้องช่วยอ่ะถือให้หมู
นู่นเอาให้ให้ตัวไหน
แล้วแต่น้องอิงอิงให้ตัวไหน ไปมันไปเลยไปเลย เดี๋ยวให้มาให้ตัวนี้ดิ
สนุกกันใหญ่
เป็นไร
ให้หมูกันใหญ่ ให้อาหารหมูป่า
อันนั้นยิงมานี่ จับดีๆ อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ไปใกล้นะมันกลัว น้องยิงเห็นลูกมันไหม นั่นน่ะลูกมันตัวนี้ นั่นน่ะ มันกินไม่ได้มันกินไม่ได้น้องอิง อ่า อุดอุด โอ้มันกลัว อ๋อจ้า โอ้เขาทำให้มันกว้างๆอ่ะน้องอิงถือ
ให้ออกไปเล่นข้างนอกได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกินเสร็จก่อนมันกินเม็ด ให้มันตัวนี้ดิตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นั่นน่ะ